เคยสงสัยไหมครับทำไมบางทีคุณนั่งเฝ้าจอทั้งวัน กราฟนิ่งสนิท แต่พอคุณลุกไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียว กราฟพุ่งเป็นร้อยจุด นั่นเป็นเพราะคุณไม่รู้ความลับของเวลาครับ ตลาดทองคำมีจังหวะการเต้นของหัวใจ และนี่คือ สาม ช่วงเวลาที่ชีพจรตลาดเต้นแรงที่สุด ช่วงที่ หนึ่ง บ่าย สอง ถึงบ่าย สาม เวลาไทย ตลาดยุโรปเปิด นี่คือเวลาที่เทรนด์ที่แท้จริงของวันมักจะเริ่มต้น ใครตกรถช่วงนี้คือตกรถยาว ช่วงที่ สอง ทุ่มตรงถึงทุ่มครึ่ง ตลาดอเมริกาเปิดชนกับยุโรป นี่คือสนามรบที่ดุเดือดที่สุด volume มหาศาลจะถาโถมเข้ามา กราฟจะสะบัดแรงเหมือนพายุ เป็นสวรรค์ของขาซิ่ง แต่เป็นนรกของคนไม่ตั้ง stop loss และช่วงสุดท้าย ตีหนึ่งถึงตีสองช่วงเวลาปิดตลาด หรือช่วงที่เฟดมักจะออกมาแถลง กราฟมักจะมีการกลับตัว หรือทิ้งไพ่ใบสุดท้ายก่อนจบวัน ย้ำนะครับ เทรดให้ถูกเวลา เหนื่อยน้อยลง แต่กำไรมากขึ้น คุณชอบเทรดช่วงเวลาไหนมากที่สุด พิมพ์บอกผมหน่อยครับ